สวัสดีครับ รู้แล้วมั้งกลับมาอีกแล้วนะครับ แล้ววันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่อง รู้แล้วมั้งกว่าจะมาเป็น Kamen Rider Black RX นะครับ ก็ต่อเนื่องมาจาก Rider Black เลยเนาะ เอาจริงๆตอนเด็กๆอ่ะ เราอ่ะ ไม่รู้เรื่องเนาะเราก็จะเห็นแต่สิ่งพิมพ์ใช่ไหมฮะ ทีเนี้ยรูปไรเดอร์มันมาก่อนใช่ปะเราก็เห็นรูปไรเดอร์เราก็โอ้ Black อีกแล้วเหรอ อ๋อ ตอน Black มันคงดังมากเนาะคราวนี้ก็เลยเป็น Black RX อะไรอย่างนี้นะฮะ มารู้ตอนหลังว่า อ้าว มันคือ ต่อเนื่องกันนะ มันเหมือนเป็นภาค 2 ของ Rider Black อะนะฮะ ก็คือมินามิโคทาโร่คนเดิมเลยอะนะ ที่พบกับ องค์การใหม่ ก็เลยต้องอัปเกรดตัวเองคือจะบอกว่าไงดีอัปเกรดจนแทบไม่เหลือเค้าโครงเดิมเลยก็ว่าได้นะ และจริงๆมันควรจะต้องเป็นแผนที่เขาวางเอาไว้ตั้งแต่แรกหรือเปล่าว่าพอ Black มันได้รับความนิยมมากใช่ไหมฮะ งั้นเราก็จะทำภาค 2 เป็น Black RX อะไรอย่างนี้ แต่นอกจากพระเอกคนเดิมแล้วดีไซน์ที่มันไม่เหมือนเดิมแล้ว เรามาเห็นตอนขั้นตอนการดีไซน์ก่อนที่จะมาเป็น Black RX อะนะฮะ มันก็แบบ อ่ะเรามาดูกันเลยดีกว่า เริ่มจากซ้ายไปขวานะครับอ่ะ อันแรกเนี่ย คล้ายไหม คล้ายไหมไม่แน่ใจพอดูเผินๆอย่างเงี้ยก็ไม่อะไรเท่าไหร่นะครับผม แต่เราจะสังเกตว่าตรงเข็มขัดเนี่ย เขาจะมี Kingstone 2 ก้อนแล้วนะ นั่นก็แสดงว่าคือเขาวาง pattern เอาไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะ ว่า พอมันต้องอัปเกรดเนี่ย Kingstone ก้อนเดียวบางทีมันเอาไม่อยู่เนาะมันก็เลยต้องเป็น 2 แต่เข็มขัดเนี่ยจะดูใหญ่อยู่นะครับ แล้วก็ธีมสีเนี่ยถูกวางไว้เป็นเขียวๆดำๆตั้งแต่แรกเลยนะ ทีนี้มาดูที่หน้าขยายนะฮะแล้วก็ คือหน้าขยายเนี่ยยังแอบมีความรู้สึกคล้ายๆเดิมอยู่นะคล้ายๆเดิมอยู่นะถึงจะมีสีเขียวมาแซมนะฮะแต่ก็ยังมีรูปปากอะไรพวกนี้เรายังมีความคล้ายเดิมอยู่นะ รูปหน้าขยายใหญ่เนี่ยข้างๆกันเนี่ยก็ผมว่ายังได้ feel เดิมๆอยู่เหมือนกันนะฮะ ก็เป็นไปได้ว่าตอนแรกคงจะ อัปเกรดที่แบบ ยังไม่มากเท่าไหร่ลองแบบว่าลองปรับนั่นโน่นนี่แต่ยังให้อยู่ในแนวทางเดิมอะไรเงี้ยนะ ยกเว้น E อันล่างนะที่ <laughs> เริ่มมีหงอนอะไรโผล่ขึ้นมาเนี่ยอันนี้ก็จะดูแปลกๆหน่อย น่าจะเป็นงานทดลองมากกว่านะฮะ ทีนี้พอลองมาอ่ะดีไซน์ตัวปุ๊บจะเห็นว่าที่เป็นตัวเต็มเนี่ยนะ หน้าเขาจะคล้ายๆอีหัวเต็มข้างๆเนาะ แอบคิดถึงสกายไรเดอร์เหมือนกันนะแต่ว่ามีผ้าพันคอกลับมานะฮะไม่รู้ว่าใส่ลองใส่เล่นๆหรือเปล่านะแต่มีผ้าพันคอกลับมาแต่ธีมสีเนี่ยก็ยังค่อนข้างชัดเจนกับการเป็นเขียวดำอยู่นะฮะก็คือยังเป็นธีมสีของ Black RX อยู่นะครับ แต่ก็เริ่มมีการทดลองใส่สีนั่นสีโน่นลองใส่สีดูนะฮะ ว่าเป็นยังไงมั่งนะเนี่ยมีตัวสีฟ้าด้วยอันนี้เราก็ไม่รู้ตัวสีฟ้านี่เขาแบบเขาแค่ทดลองสีหรือเปล่า แต่พอมาอีก step หนึ่งปุ๊บอ่ะเริ่มชัดเลยตอนนี้ชัดเลยนะฮะดีไซน์นี่ผมว่ามันใช่ไปแล้วแหละนะแค่เลือกวิธีการเลือกสีอยู่ว่าเอาธีมสียังไงดีนะครับผมผมว่าไอตัวขาวๆน้ำเงินก็เท่ดีนะแต่สีมันดูคล้ายๆไบโอไรเดอร์เนาะแล้วก็ทั้งขวาเนี่ยนะฮะอันนี้ก็จะเริ่มเป็นดีไซน์ของตัวโลโบไรเดอร์นะ ซึ่งสีก็ยังคงเป็นสีของ RX อยู่นะฮะก็ยังไม่ได้มีการปรับสีให้มันแตกต่างหรือฉีกอะไรไปมากมายสักเท่าไหร่นะแต่ผมว่าหน้าตาเนี่ยคือเฮ้ยหน้านี่เท่ทุกอันเลยนะเท่ทุกอันเลยเนี่ยอีคู่ล่างนะฮะที่จะดูเหมือนใส่แว่นเนี่ย อันนี้ผมว่าก็เท่ดีนะจริงๆ หัวเนี่ยผมว่าเอามาใช้ณปัจจุบันเนี่ยก็ยังเท่อยู่นะมันผมว่ามันก็ยังดูเข้าท่าดีอยู่นะดูเหมือนใส่หน้ากากเลยนะมีสายคาดมาด้วย จากดีไซน์รวมๆด้านซ้ายมือเลยนะฮะเราก็จะเห็นว่าเขาก็มีการทดลองใส่รูปแบบปากมาหลากหลายมากเลยนะ แต่เอาจริงๆมันมีบางอันผมว่ามันดูคล้ายๆ Metal Hero อยู่เหมือนกันนะในยุคนั้นเนี่ย Metal Hero เนี่ยก็ออกมาหลายเรื่องมากนะครับ แล้วการที่Black เนี่ยก็ใช้ดาบเลเซอร์นะแถมมีรถยนต์ขับด้วยนะก็ไม่รู้ว่า เขามีคอนเซปต์ที่จะเอาไปประชันกับทาง Metal Hero หรือเปล่าแต่จริงๆแล้วมันก็อยู่ค่ายเดียวกันนะมันก็ไม่น่าไปประชันอะไรกันนะ แต่เราก็จะเห็นว่ามันเริ่มมีโครงหน้าที่ชัดเจนมากขึ้นแล้วนะฮะแต่ว่ามันก็ยังมีอย่างอื่นมาแบบทดลองดูว่าทดลองเป็นแบบนี้แบบนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะฮะส่วน Robo Rider ด้านขวามือจะเห็นว่าธีมสีเริ่มมาแล้วนะเพียงแต่ว่าหน้าเนี่ย <laughs> หน้ายังไม่ใช่หน้ายังไม่ใช่ แต่กระบวนการพัฒนาเนี่ยค่อนข้างไปในทางชัดเจนนะฮะว่ารูปทรงมันยังแบบมันดูไม่มีความโดดอะไรมากขึ้นสักเท่าไหร่นะฮะ จนเนี่ยมาถึงเป็นรูปเป็นร่างของ RX ปุ๊บมันก็เป็นขั้นตอนของการเลือกสีแล้วนะครับ เขาไม่รู้ว่าเป็นการทดลองหรือเปล่านะที่เขาทดลองใช้เขียวกับขาวนะครับเพราะว่าคอนเซ็ปต์มันคือ Rider Black เนาะ ซึ่งเขาก็ทดลองมีการแซมสีนั่นโน่นนี่อะไรออกมานะฮะเข็มขัดเนี่ยเข็มขัดระบบดิจิตอลนะ <laughs> มีขีดสีนั่นโน่นนี่จริงๆเนี่ยตรงเข็มขัดเนี่ย รู้สึกให้ความรู้สึก ของ Metal Hero มากๆเลยนะแล้วก็ไม่รู้ว่าเพราะว่ามันให้ความรู้สึก Metal Hero มากไปหรือเปล่าสุดท้ายเข็มขัดมันก็เลยออกมาเป็นแค่สีทองแล้วก็มีกลมๆแค่2อันเท่านั้นนะฮะก็จะไม่ได้มีแถบสีมีขีดอะไรอย่างนี้นะและในส่วนของ ร่างเสริมนะครับตอนแรกเราก็จะเห็นแค่กระบวนการออกแบบของ Robo Rider ที่ค่อนข้างชัดเจนนะฮะ มาดูในรายละเอียดกันนะครับ ก็ตามชื่อนะ Robo Rider นะฮะ Robo ก็คือหุ่นยนต์พวกนี้นะครับ ก็เลยแบบทำออกมาเป็นเหมือนดูเกราะแข็งนะฮะ มีความเป็นหุ่นยนต์หน่อย ซึ่งตอนขยับเนี่ยเขาจะแบบขยับเหมือนหุ่นยนต์จริงนะ มันจะแบบคล้ายๆโรโบคอปอะวืดฟืดฟืดอะไรอย่างงี้นะครับ แล้วก็ใช้ปืนด้วยเนาะ ตรงเข็มขัดเนี่ยจะเห็นเลยนะครับว่ามันจะเป็นเฟืองนะฮะบ่งบอกอย่างชัดเจนเลยว่าโลโบกูคือโลโบนะ แต่คอนเซปต์ของโลโบไรเดอร์นะฮะ มันคือเหมือนพลังไฟเนาะ เขาใช้คอนเซปต์ว่าเจ้าชายแห่งความโศกเศร้านะครับ ถ้าดูที่หน้าเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีเส้นสีแดงๆนะฮะไอ้เส้นเนี้ยมันคือเส้นแทนน้ำตาเหมือนกับเสียใจร้องไห้น้ำตาไหลนะฮะ มันก็เลยไหลออกมาเป็นเส้นแดงๆเนี่ยโอ้โหอันนี้นี่แบบว่า ตอนแรกอ่ะไม่รู้ก็ดูผ่านๆแล้วก็งงๆแล้วเจ้าชายแห่งความเสียใจโศกเศร้าเสียใจมีไฟลุกโหมฟึ่งฟั่งฟึ่งฟั่งพอเห็น ไอ้ตรงเส้นๆแดงๆอุ้ยอ๋อแล้วก็เคยไปอ่านเจอนะฮะเขาบอกว่าอันนี้ก็คือมันก็เป็นเส้นสายน้ำตาอะไรเงี้ยโอ้ยสุดว่ะอันนี้นี่ซูฮกเลยนะฮะอันนี้นี่นับถือจริงๆนะใส่รายละเอียดได้แล้วแบบอ๋อพอพูดปุ๊บมันอ้ออ่ะมันอ้อมันมันใช่นะ และมอเตอร์ไซค์ของเขานะฮะอันนี้ก็งงๆอยู่ว่าทำไมพอเปลี่ยนร่างปุ๊บมอเตอร์ไซค์ต้องเปลี่ยนด้วยวะแล้วมอเตอร์ไซค์ไม่ใช่แค่มอเตอร์ไซค์เปลี่ยนนะคือมันเปลี่ยนอะมอเตอร์ไซค์มันเปลี่ยนคันเลยมันไม่ใช้คันเดิมนะฮะแล้วก็ชื่อเรียกก็เปลี่ยนไปด้วยนะแล้วก็จะมีสัญลักษณ์ แต่ละคนนะเอ็กก็จะมีสัญลักษณ์ของตัวเองที่หน้าอกใช่ไหมฮะตัว Robo Rider ก็มีสัญลักษณ์ของตัวเอง แตกต่างออกมาอีกเหมือนกันนะครับและอีกร่างหนึ่งของเขานะฮะกับ Bio Rider นะครับ อันนี้ชื่อก็ออกแนวชีวภาพนะฮะ Bio นะเป็น Bio Rider หรือเจ้าชายแห่งความพิโรธนะหรือความโกรธนะ คือเราอันนี้เราจะสับสนหน่อยไม่รู้ว่าอาจจะเป็นแนวคิดของประเทศเรากับประเทศเขาที่มันจะไม่เหมือนกันหรือเปล่านะฮะน่าจะมีอะไรที่มันลึกซึ้งแฝงอยู่ด้านในนะซึ่งผมน่าจะลึกไม่พอนะฮะ คือผมรู้สึกว่า ถ้าเราเสียใจเนี่ยมันมีน้ำตาเนาะมันน่าจะ เหลวอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแต่สำหรับเขาเขาอาจจะเหมือนหยินหยางอ่ะซ่อนความแบบถ้าเสียใจคุณต้องแข็งแกร่งประมาณนั้นนะเสียใจต้องแข็งแกร่งมันก็เลยต้องเป็นแบบโลโบเป็นหุ่นทีนี้พอโกรธเนี่ยโกรธปุ๊บแทนที่แบบจะโกรธแล้วจะแบบแข็งแกร่งอหังการ อะไรอย่างนี้นะกลายเป็นว่าพอโกรธปุ๊บคุณจะเหลวเหมือนกับถ้าแข็งแกร่งปุ๊บเจอลมพายุมาคุณจะไม่แข็งแกร่งเป็นต้นไม้ใหญ่เพราะว่า แรงกับแรงใส่กันใช่ไหมฮะพายุมาต้นไม้ใหญ่มันจะพังใช่ไหมแต่ถ้าเป็นต้นไผ่เนี่ยที่มันลู่ลมมันพลิ้วไหวได้เนี่ยมันจะรอดก็เลยกลายเป็นพอพิโรธปุ๊บก็เลยพลิ้วไหวฟึบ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 สามารถกลายเป็นสสารได้อย่างนั้นหรือเปล่าไม่รู้แต่ feel มันจะคล้ายๆนินจานะมันใช้ดาบด้วยนะ แล้วก็เข็มขัดเนี่ยรูปทรงก็ออกไปแนวไรเดอร์โชวะแบบดั้งเดิมเลยนะฮะก็คือมีเหมือนกับเป็นใบพัดตรงกลางอะไรเงี้ยนะและแน่นอนครับว่า สัญลักษณ์ตรงหน้าอกเขาก็เปลี่ยนด้วย ก็เปลี่ยนไปอีกอันนึงสังเกตตรงสัญลักษณ์มันมีความแบบว่ายึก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 แลดูพลิ้วไหวดีนะฮะและแน่นอนครับมอเตอร์ไซค์ก็ต้องเปลี่ยนด้วยนะแล้วก็เปลี่ยนชื่อมอเตอร์ไซค์ไปด้วยเหมือนกันนะฮะคือ3ร่างเนี่ยมอเตอร์ไซค์คนละคันเลยนะเพียงแต่ว่าของไบโอกับโลโบเนี่ยธีมสีจะเป็นธีมสีเดียวกันนะฮะแต่รูปทรงก็จะไม่คล้ายกันนะฮะอันเนี้ย มันไม่มีหนังสืออธิบายตรงนี้นะฮะ หรือว่าถ้ามันมียังไงใครสามารถแนะนำผมได้นะฮะ ว่าทำไมเขาถึงออกแบบให้สองร่างเนี่ยมันมีมอเตอร์ไซค์ของมันเองนะครับที่มันจะแตกต่างออกไปนะฮะ และทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็เป็นดีไซน์ก่อนที่จะมาเป็น Kamen Rider Black RX อย่างที่เราได้เห็นกันนะฮะ ทีนี้อันที่จะให้ดูหลังจากนี้มันจะน่าจะเป็นดีไซน์ที่แบบเขาเป็นงานทดลองมากกว่านะครับก็จะเห็นว่าในหน้าตามันก็จะมีแบบ แปลกๆดูนะอันนี้คล้ายๆหงอคงหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันมีกระบองด้วยนะ ดูไปก็รู้สึกว่าไม่ค่อยเหมือนไรเดอร์สักเท่าไหร่แต่ถ้าเป็น จะบอกไงดีถ้าไปอยู่ฝั่งไครซิสเนี่ยผมว่าเอ้ยมันก็ดูก็โอเคอยู่นะหรือว่าบางอันมันก็ดูมีความเป็นเมทัลฮีโร่มากๆนะอย่างที่บอกเลยว่า ในยุคช่วงนี้เนี่ยเมทัลฮีโร่มันออกมาเยอะมากก็เลยไม่รู้ว่า คาเมนไรเดอร์ของเราก็ได้รับอิทธิพลจากเมทัลฮีโร่มาด้วยหรือเปล่ามันก็เลยทำให้มีอะไรที่ดูเนี่ยคล้ายๆอย่างเงี้ยมี feel แบบเนี้ยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่รู้ว่าไอ้ feel แบบเนี้ยมันดูคล้ายกับเมทัลฮีโร่มากเกินไปหรือเปล่านะหรือเปล่าก็เลยถูกปัดตกไปนะฮะทำให้สุดท้ายแล้วก็เราก็จะได้เห็นดีไซน์แบบที่ยังมีความเป็นคาเมนไรเดอร์อยู่นะครับตามที่เราได้เห็นกันนะ แต่ว่ากันตามตรงนะก็ ผมว่าบางอันเนี่ยมันก็เอาไปทำเป็นฮีโร่มันก็เท่ดีเหมือนกันนะ ก็สวยดีนะเว้ยใช้ได้นะแต่ไม่รู้ว่าเพราะว่าทุกวันเนี้ย เมทัลฮีโร่เนี่ย มันหายไปแล้วหรือเปล่านะฮะเพราะว่า มันเหมือนกับการควบรวมอ่ะคือไรเดอร์ณปัจจุบันเราก็จะเห็นว่ามันคล้ายๆเมทัลฮีโร่หลายๆตัวเลยนะฮะด้วยความที่ไรเดอร์ณปัจจุบันเนี่ยเขาใช้ระบบแบบ Rider System นะมันเป็นเหมือน Rider Suit อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นการใส่ชุดแล้วนะฮะไม่ได้เป็นการถูกจับดัดแปลงนะดังนั้นมันก็เลยทำให้ คล้ายๆเมทัลฮีโร่ไปโดยปริยายแล้วก็เลยไม่ได้มีการผลิตเมทัลฮีโร่ออกมาอีกเลยหรือเปล่านะอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน กาโร่ก็จริงๆก็อยู่ในโหมดเมทัลฮีโร่นะเพราะว่าก็ใส่เกราะอะไรอย่างนี้อยู่เหมือนกันนะฮะ และทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็คือ ที่มาที่ไปของรู้แล้วมั้งกว่าจะมาเป็น Kamen Rider Black RX อย่างที่เราได้เห็นกันนี่นะครับและคราวหน้าจะเป็นรู้แล้วมั้งเรื่องอะไรยังไงฝากติดตามต่อไปด้วยนะจ๊ะ EP นี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ บัดนี้ช่องของเรามีสมัครสมาชิกแล้วนะครับถ้าใครสนใจที่อยากจะสนับสนุนอะไรกันยังไงแล้วก็สามารถกดสมัครตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะ